ฉัน say no say no say no อยากจะเป็นคนโก้ต้อง say no เป็นนิด หากใครชวนให้ลองยาเสพติด ต้อง say no เป็นนิดชีวิตจะปลอดภัย
จะมี เจ้าหน้าที่ของสพม.ศรีสะเกษยโสธรได้จัดเตรียมนะครับท่านในส่วนที่จะขึ้นรับเกียรติบัตร สำหรับหน่วยงานที่ขึ้นรับเกียรติบัตรนะครับทั้ง10หน่วยงานนี้นะครับก็ขอความกรุณาท่านได้อยู่บนเวทีนะครับในลำดับนี้นะครับขอเรียนเชิญท่านหัวหน้าส่วนราชการท่านผู้แทนส่วนราชการได้ลงนาม
กดเรียบร้อยแล้วครู
บันทึกข้อตกลงความร่วมมือ ว่าด้วยการบูรณาการการมีส่วนร่วมในการส่งเสริมความประพฤตินักเรียนนักศึกษาเสริมสร้างความสุขความปลอดภัยและห่างไกลยาเสพติดในสถานศึกษาจังหวัดศรีสะเกษครับ ซึ่งถือว่า วันนี้เป็นภาพแห่งประวัติศาสตร์นะครับในการที่เราจะร่วมกันขับเคลื่อนการดำเนินงานนะครับเพื่อให้ลูกๆนักเรียนนักศึกษาในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษของเรานั้นเกิดความปลอดภัยและห่างไกลยาเสพติดครับ
ให้ท่านยืนขึ้นค่ะ และเปิดแฟ้ม MOU ค่ะ
ต้อง say no เป็นนิดชีวิตจะปลอดภัย ฉัน say no say no say no อยากจะเป็นคนโก้ต้อง say no เป็นนิด หากใครชวนให้ลองยาเสพติด ต้อง say no เป็นนิดชีวิตจะปลอดภัย ฉัน say no say no say no อยากจะเป็นคนโก้ต้อง say no เป็นนิด หากใครชวนให้ลองยาเสพติด ต้อง say no เป็นนิดชีวิตจะปลอดภัย
ขอขอบพระคุณท่านที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม Kick Off ปล่อยแถวออกตรวจร่วมโครงการนักเรียนศรีสะเกษปลอดภัยห่างไกลยาเสพติด ประกอบด้วยผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทุกเขต รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทุกเขต ผู้อำนวยการโรงเรียนทุกสังกัด เจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่ 22 อำเภอ พนักงานเจ้าหน้าที่ส่งเสริมความประพฤตินักเรียน และนักศึกษาทุกสังกัด ครูฝ่ายกิจการนักเรียนทุกโรงเรียนในพื้นที่ 22 อำเภอ
สิ่งแวดล้อมที่ดี กระผมขอขอบคุณทุกภาคส่วนนะครับที่ได้ให้ความร่วมไม้ร่วมมือกับกิจกรรมในครั้งนี้ หวังว่า จากนี้นะครับจังหวัดศรีสะเกษของเราเนี่ยที่ถูกเลือกให้เป็นหนึ่งในจังหวัดนำร่องไม่ใช่เพราะว่า เรามียาเสพติดเยอะนะครับ แต่เป็นเพราะเขาคิดว่าความร่วมไม้ร่วมมือของจังหวัดศรีสะเกษจะเป็นตัวอย่างให้คนทั้งประเทศได้เห็นว่าจังหวัดของเราเนี่ยสามารถทำได้ 100% และสามารถเป็นตัวอย่างให้จังหวัดอื่นๆได้ดูได้เขาถึงให้เราเป็นจังหวัดนำร่องก็ให้กำลังใจทุกท่านนะครับบัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วครับกระผมขอเปิดกิจกรรม Kick Off ปล่อยแถวออกตรวจร่วมโครงการนักเรียนศรีสะเกษปลอดภัยและห่างไกลยาเสพติดณบัดนี้ครับขอบคุณครับ
ขอขอบพระคุณท่านดร.สิริพงศ์ อังคสกุลเกียรติเป็นอย่างสูงที่ท่านให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิด และขอเรียนเชิญทั้ง 10 หน่วยงานที่รับเกียรติบัตรเมื่อสักครู่นี้นะครับได้ถ่ายภาพร่วมกันกับท่านประธานในพิธีครับ
ท่านหัวหน้าส่วนราชการนะครับท่านผู้บริหารสถานศึกษาจากทุกภาคส่วนทุกสังกัดนะครับทั้ง 22 อำเภอนะ ในช่วงนี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านได้เตรียมความพร้อมนะครับในการที่จะ kick off กิจกรรมโครงการนักเรียนศรีสะเกษปลอดภัยและห่างไกลยาเสพติดนะครับขอให้ทุกท่านได้เตรียมความพร้อม
ศรีสะเกษปลอดยาเสพติดนะคร
ครับผัม
บ
นี้นะครับได้เวลาเปิดกิจกรรม
ขอบคุณมาก
Kick Off โครงการนักเรียนศรีสะเกษปลอดภัยและห่างไกลยาเสพติด ปล่อยขบวนคาราวานนะครับสายตรวจนักเรียนศรีสะเกษปลอดภัยและห่างไกลยาเสพติด 5 4 3 2 1ขอให้ท่านโบกธงด้วยนะครับ ครับผม เป็นภาพที่สวยงามนะครับเป็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่นะครับที่เราจะได้ร่วมกันขับเคลื่อนทั้งจังหวัดทั้ง 22 อำเภอนะครับซึ่งเราได้รับความอนุเคราะห์ รถตู้นะครับจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาศรีสะเกษยโสธรนะครับจากหน่วยงานต่างๆนะครับโรงเรียนกันทรารมบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ซึ่งกิจกรรมวันนี้นะครับเราจะออกตรวจยังสถานศึกษาต่างๆแล้วก็ปิดท้ายด้วยโรงเรียน ศรีสะเกษวิทยาลัยครับขอเสียงปรบมือ